अमूला तत्वातो तत्वातो अपादयापनि वैत्यमि एव उत्तिमे तमामि नित्यताना त्वत। ญาติญาติตัสสะมิปัณณายภูเอมิญาปฏิญาวิรันตุโลคัสปฏิปทานอาวีเกอุโภติอิเมปุปัสสันภาชะมิหาติรูป และกเราอบรมดีสมาธิสมาธิในการกับกับตัวแรงเอาไปสู่